5665 เด้อพี่น้อง คันตำลาว ตำลาวเนาะ ตำลาวของมาดามดาวนะคะ 5665 เด้อ
ซื้อ 5665 ก็จะแม่นเฮ็ดบาปกว่า ข้อยสินำเลขมันอยู่ดอก 655
ค่ะ 5665 มาดามดาว เอาพี่น้องจดไว้เด้อ
โอ้ย สะออนแต่ห้องมันเพิ่นเนาะ ฮานอยว่านเนาะ
แม่เช็ดโต๊ะพี่น้อง พอแล้วแม่
959
ฮะ
959
959 บ่แม่
อันเลขรถที่มาส่งปูน เสาปูนเพิ่น
โอ้ เพิ่นซื้อ เพิ่นเลยถืก เพิ่นดวงเฮงเนาะ
ได้ 5,000 กว่า
ปาด
ถืกแต่เพิ่นเคยถืกแต่เลขสามตัว
บ่ ลาวถืกสามตัวตลอด แต่ลาวบ่ค่อยอยากเว้า คันเว้าย้านมันบ่ ย้านมันเคลื่อนเนาะ
ถ้าบ่ซื้อแต่หลายจะหา
ค่ะ
คันซื้อ 10 เพิ่นก็สิได้หมื่นอยู่เนาะ
ค่ะ
คันแม่มันซื้ออีดาว
แม่เฮ็ดเลขไว้แล้วบ่ค่ะ
คันแม่เฮ็ดแล้ว
อ่ะ
เฮ็ดไว้
แม่ทำแล้วนะคะ
เฮ็ดเมื่อคืนนี่
เฮ็ดเมื่อคืนนี่ อ่ะ บางหันกะหลุดเนาะแม่เนาะ
อัน
เลขวิ่งเข้าเขา
แม่น <laughs> เลขวิ่งบ่เข้า เลขวิ่งบ่เข้าหลุด
วันนี้หลุดติ
ให้ 3 กับ 9 หลุด จะมาแต่เจ้าผู้เดียวบ่ ลูกเจ้ามานำบ่
มากับลูกชายแม่
อยู่ไสล่ะเพิ่น
อยู่ในรถ
เพิ่นบ่ออกมาเล่นสิมานั่ง
จ้ะ เพิ่นบ่ออกมาดอก เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ในโทรศัพท์คือกัน
ติ
แม่น
คือติดเก้าหลายแท้เนาะ
วันนี้ได้ตัวใดแม่
นี่เด้
บ่ เอาอ่านสู่เอฟซีฟังแหน่ อย่าฟ้าวโซ่ เดี๋ยวหนูสิจดไว้ แม่อ่านไปก่อนก็ได้
86
ค่ะ
56 69 97
ค่ะ
92 03 18
ค่ะ
98 เด่น 8 กับ 6
ค่ะ
สามตัว 185
ค่ะ
692 703 สามตัวเด่น มีสามตัวนำเด้อ
มื้อนี้มีสามตัวนำ
แม่น
เดี๋ยวเจ๊ตังเขียนก่อนพี่น้อง พี่น้องก็ฟังแม่น้อยเว้าไปเมื่อกี้นี้เนาะ แต่อาจจะยังบ่ชัดเจน เดี๋ยวจะเขียนตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อความชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังเขียนแบบศิลปะก่อน <laughs> มันยังเห็นชัด อ่ะ
รัฐบาลไทยเฮาจังเขียนเนาะ จังเอาเนาะ
บ่
หรือจังใด
เอาเมื่อใด
แม่ว่าทันได้เขียนอยู่รัฐบาลไทย
บ่ทันได้เขียนบ่
บ่
วันนี้วันที่ 22 เนาะแม่เนาะ
จ้ะ เบิ่งกันนะ บ่ทันได้เฮ็ด
ตำลาวเด้อท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 22 ค่ะ
โอ้ แต่ว่าเขียนไว้อยู่ หากบ่ทันได้จับ นี่เด้ นี่จับไว้ เขียนไว้แล้ว
แม่นบ่
รัฐบาลไทยนี่
อ๋อ
คือมีศูนย์มาลัด
มีศูนย์
นี่เด้ ลัดเข้าไว้ ลัดไว้
แม่จะปล่อยบ่ล่ะมื้อนี้ มื้อนี้ปล่อยบ่
แม่คือว่าท่านจับ
เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้วจังจับก็ได้ อย่าฟ้าว ใจเย็นๆ เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้วจังจับ
เอาเป็นขั้นตอน
จ้า
ข้างล่างกลับกันเด้เลข
เดี๋ยวอย่าฟ้าวเอาอันไทย เอาอันนี้ลาวซะก่อน มันจังสิบ่ เอฟซีจังสิบ่
จังสิบ่มั่วกันเนาะ
แม่น วันที่ 22 นะแม่เนาะ
จ้า
แปดชุดเนาะ
จ้า
แปดชุดมีอะไรบ้าง 86 บ่แม่
จ้า 56
แล้วอีกยังอีก 56
จ้า 69 97
97
92
92
03 18
เอาเลขสามตัวไปอยู่ไสๆ แล้ว
<laughs> 98 สามตัวเขียนไว้ใต้ไว้ข้างซะ
เอาใส่นี่ก็ได้สามตัว มีจักคู่
185
185 ยังอีก
692 703
มินคักพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สมุดน้อย
สมุดเฮ็ดเล่มน้อย
บ่ใหญ่คือของบุญธรรม
สมุดน้อย คนน้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขียนให้มันชัดๆ ก่อน เป็นตำลาวนะแม่เนาะ
จ้ะ
ตำลาวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอซ้ำตัวเลขหน่อย จะได้มองแบบชัดๆ เฮาบ่ซ้ำตัวหนังสือมันสิบ่ชัดนะคะ ย้ำซะก่อน หมดไวถ้าได้หมึกอันนี้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
ของแม่ก็อยากเบิดแล้ว
เบิดไวขนาดเลย
ไอ้เล่ไปตลาดก็บ่ซื้อมาให้แม่
เราลืมแล้วมั้ง
เสียเงินให้ดอกก็ซั่น
จ้ะ โอ้ย เอฟซีกะเลขอันบ่เข้า เลขเข้าบ่ยากเด้อค่ะ ปากกานี่ ให้โอนให้แม่ตลอดเนาะแม่ เอฟซีก็อยากให้ถืกอยู่
อยากให้ถืกอยู่
เนาะแม่
จ้ะ ให้เข้า
แต่ก็มันหลุดจักเฮ็ดจั่งใดแล้วนะคะ บางหันผัดถืกเทิงลาวเทิงไทยเนาะ
เออ
บางหันเนาะ
เพิ่นเลยหยุดเฮาติ
ผัดมาหยุดเฮาได้เดี๋ยวนี้
จักหยุดเฮ็ดอีหยัง
อย่าเบรกเถาะเฮ้ย
เออ
เหยียบเบรกมันเปลืองผ้าเบรก ให้มันไหลไปยาวๆ โลดเป็นหยัง เนาะพี่น้อง ให้เอฟซีไหลแน่ กำลังสิได้เพิ่นมาเหยียบเบรก โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นตำลาวนะคะ จะเสร็จแล้วท่านผู้ชม เขียนตัวเลขย้ำให้แบบชัดๆ นะคะ เป็นจั่งใดแม่ตำลาวมื้อนี้ สูตรมันมีจักสูตร คือเก่าบ่
คือเก่านี่ล่ะ
ค่ะ
จับเอา
อันสามสูตรบ่คะแม่
จ้า สามสูตร
เราไปจะได้สูตรตรง มันเข้าอยู่บ่ อันในสูตรเต็มมันน่ะ
นี่เด้
สูตรเต็มแม่เข้าบ่ค่ะ ปกติเฮา
นี่เด้ เดี๋ยวแม่เอาสีแดงเฮ็ด
มันเข้าบ่
ว่ามันเข้าอยู่
แต่ว่า
โอ้ งวดนี้ได้คือกันเด้
ฮะ
นี่
ใส่
นี่แล้ว 692 703 ให้ทั้งจังว่าให้ทั้งมันเรียงกันเลย
เว้าลาวได้เดี๋ยวนี้
โอ้
หนูเว้าลาวได้เดี๋ยวนี้
บ่
หนูบ่ได้เว้าไทย หนูเว้าลาว คลิปนี้เอาลาว แต่ก่อนจะเอาไทยปนลาว เอฟซีสิสับสน เอาลาวนี่ ลาวสูตรไอ้ตรงของแม่มันเข้าบ่
สูตรตรงบ่
ค่ะ
บ่ บ่ได้เข้า
แสดงว่าเมื่อวานนี่หลุดหมดติ
หลุดเบิด <laughs> แต่ว่านี่เด้ เฮาให้เป่า 1122 ไว้ไปเป็น 55 45 ก็ให้อยู่ หลุดแต้ม
ให้เป่าอยู่
ให้เป่าอยู่
แต่บ่เข้า
แต่ว่าบ่เข้า ไปออก 55
ค่ะ เดี๋ยว
ให้เข้าเด้องวดนี้เนาะ ให้เอฟซีได้เนาะ คันเข้า คันเข้าตรงซั่นเด้เนาะ
ค่ะ
เพิ่น ให้เอลี่ส่งให้เพิ่นนะหั่น ส่งเข้ากลุ่ม
แม่นบ่ ส่งให้เอฟซีแล้วแม่นบ่ค่ะ
เออ ส่งเข้ากลุ่มเพิ่น
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดกลุ่มเด้อคุมื้อนี้
ว่า
บ่มีเวลาดูแลกลุ่ม ก็ฝากบอกเอฟซีแหน่เด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แอดก็บ่ได้เฮ็ดกลุ่มเด้อ ถ้าแม่นว่าเป็นกลุ่มอื่นน่ะ มันจะเป็นของปลอม ส่วนที่ว่าไอ้ใต้คลิปวิดีโอที่เพิ่นมาปักมาเม้นนะคะ จะเป็นเว็บโน่นนี่นั่นน่ะ บ่เกี่ยวกับเฮาเด้อนะคะ มันเป็นไอ้มิจฉาชีพเด้ เพราะว่าเฮาบ่ได้มีอันขายหวย อันเป็นเว็บการพนันเด้อพี่น้องนะคะ อ่ะ แล้วละบาดนี้ท่านผู้ชม เรียบร้อยนะคะ
56 ก็ให้อยู่เนาะ 56 ก็มาหลายเด้งวดนี้
ตัวใด
นี่แหละ นี่ ดึงมาใส่
ชัดไปแม่
ชัดแล้ว
เขียนแบบชัดๆ คันเฮาอยากชัดมันต้องใส่ขอบ เพราะบ่ใส่ขอบเวลาถ่ายรูปมันบ่ชัดแหม ก็เลยเอาแบบชัดๆ ชัดแจ๋ว อ่ะ คุณแม่ดูหน่อย ดูให้หน่อยว่าชัดไหม
ถูกต้องแล้ว ชัดแล้ว ชัดแล้ว
ถูกไหมคะ ถูกต้องเนาะ
จ้ะ
หันมาทางนี้จักหน่อย โอเค นี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นตำลาวนะคะ ของแม่น้อยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอา เดี๋ยวขยายกล้องให้ก่อน โอ้ย เฮ็ดหยังเนาะ คือมีเพลงเนาะบัดนี้
บอกเพิ่นรับไว้
ติดลิขสิทธิ์
บอกเพิ่นรับไว้ซะก่อนยัง
ฮะ บ่เป็นหยังแม่ เดี๋ยวหนู เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนพี่น้อง
เป็นดอกเปิ้นเปิ้น
อ่ะ ติดลิขสิทธิ์แล้ว อ่ะ ท่านผู้ชมนะคะ อ่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ อ่ะ แม่ ขอบคุณหลายๆ จ้ะแม่
จ้ะ
สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ